แต่วันนี้ก็มีความโชคดีที่มีโอกาสได้ต้อนรับคณะศรัทธาญาติโยม นะยิ่งวัดบ้านตะเพรานี่เพิ่งได้รับรางวัลนะจากจังหวัด นะว่าเป็นวัดนะวัดที่รักษาสิ่งแวดล้อมดีเด่นด้วย นี่ก็คือนะ ได้รับเกียรตินะจากทางจังหวัดนะ ว่าวัดเรานี่เป็นวัดที่ นะดูแลสิ่งแวดล้อมภายในวัดได้อย่างเป็นสัดเป็นส่วน
วันนี้เดินทางมา
เข้ามาแล้วก็มีความรื่นเริงบันเทิงใจ
แสดงธรรม ที่วัดบ้านตะเพรา
นะมีความสงบร่มเย็น นะนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาและอีกส่วนหนึ่งนะวัดตะเพราของเราในช่วงนี้
ตำบลโชคนาสาม รับเมตตาจากพระครูสุวรรณจันทสรคุณ
นะกำลังสร้างเมรุนะสร้างเมรุประจำวัดนะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือ
รองเจ้าคณะอำเภอ ปราสาท ได้ให้เกียรติขึ้นแสดงธรรม
นะทางโน้นนะ
ช่วง
ไม่รู้ว่าทิศเหนือหรือทิศใต้นะแต่มานี้ที่ไรนะหลงทุกที
เพล กับโครงการธรรมสัญจรประจำวันอาทิตย์
หลงทิศ
ผู้คนห
นะญาติโยมโดยเฉพาะคุ้มวัดบ้านตะเพราก็คงจะทราบดี
ลายร้อย น่าจะเป็นเรือนพัน
นะว่า นะวัดบ้านตะเพรากำลังสร้างเมรุอยู่
ตำบลโชคนาสาม
นะเห็นญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อ
14 หมู่บ้าน
นะได้มาร่วมกันถวายค่าสร้างเมรุ
เฉพาะโรงทาน
นะ วันหนึ่งก็
นับร้อย
3-4 ท่านนะเห็นท่านโพสต์
วัดบ้านตะเพราตำบลโชคนาสาม
ขึ้นเฟซนะหลวงพ่อคำสิงห์บ่อยๆนี่ก็แสดงว่าแรงใจแรงศรัทธา
เป็นวัดหลวงพ่อคำสิงห์
ของญาติโย
ที่เรารู้จัก
มนะได้มีต่อหลวงพ่อนะเรียกว่าไม่ขาดสาย
โดยเฉพาะศิษยานุศิษย์นะ
ในวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะญาติโยมญาติโยมท่านใดที่เพิ่งขึ้นมานะบนศาลาทีหลังยังไม่ได้นะ เสียบต้นผ้าป่าต้นกันก็เจริญพร ด้านตรงกลางก็มีไม้สวรรค์ ให้ญาติโยมจับแบงค์ร้อยแบงค์พันตามกำลังศรัทธาได้อนุโมทนาบุญตามกำลัง
นอ เป็นมือกลอยเหรอ
ที่เรามี ในเรื่องของการทำบุญก็บอกว่าทำโดยความศรัทธา นะพระพุทธองค์ตรัสว่าสัตบุรุษย่อมให้ทานด้วยความศรัทธา
ผู้คนมากมาย
สัตบุรุษย่อมให้ทานด้วยความเคารพ
วัดบ้านตะเพราเด้อ
สัตบุรุษย่อมให้ทานด้วยมือตน นี่เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสดีนาทีงามนะที่ท่านกำนันนะท่านผู้นำชุมชนได้นำพา
ทำบุญเลี้ยงเพลพระ ประจำตำบลโชคนาสาม วัดบ้านตะเพรา โดยการนำของหลวงพ่อคำสิงห์
นะลูกบ้าน นะมาร่วมถวายภัตตาหารเพลในวันนี้
ผู้คน
นะก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะเป็นบุญหนักสัตว์ใหญ่ในวันนี้นะโยม
เรือนพัน
นะ เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ชำระความตระหนี่ออกจากใจ นะพระพุทธองค์ตรัสว่าความตระหนี่ถือว่าเป็นมลทินนะโยมนะโยมท่านใดนี่เก็บความตระหนี่ไว้ในใจมากๆนี่เป็นมลทินในจิต เป็นมลทินในใจทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จนะเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสดีนาทีงามตรงนี้แล้วนะได้เจริญพรเข้ามาหยิบไม้สวรรค์ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยแบงค์พันแบงค์500แบงค์ร้อยแบงค์50หรือแบงค์20ก็แล้วแต่กำลังศรัทธานะญาติโยมนักปราชญ์บัณฑิตเขากล่าวว่านะให้ทานด้วยนะแบงค์20 บาทสีเขียวเทวดาละเหี่ยวใจ แบงค์สีฟ้านะแบงค์50สีฟ้าเทวดาว่าไม่เท่าไร นะแบงค์ร้อยสีแดงเทวดาก็ยังระแวงใจ นะแบงค์500สีเทาสีม่วงเทวดาก็ยังเป็นห่วงเป็นใย นะแต่แบงค์พันแบงค์สีเทาๆเทวดาก็จะเบาใจที่สุดนะโยมเพราะฉะนั้นใครมีแบงค์เทานะแบงค์พันนี่ก็เจริญพรได้โมอนุโมทนาเด้อเทวดาประจำตัวจะได้เห็นได้อนุโมทนาท่านจะได้เบาใจในการอนุโมทนาบุญกับญาติโยมในวันนี้แต่แท้ที่จริงแล้วญาติโยม